ท่านกำลังชมรายการอโรคยาสามัญประจำบ้านนะครับ อยากจะได้หนังสือนะครับเอาไปศึกษาเพื่อเอาไว้ปฏิบัติก็ดีนะครับนะฮะ สีเขียวนะครับกับสีดำ นะครับสิ่งที่หมอเรียกว่าโรค นะครับหรือว่าสูตรเด็ดนี่นะครับนะฮะก็ขอมาได้ครับฟรีครับนะฮะ จดหมายส่งมารายการอโรคยา ที่บริษัทวิทยุโทรทัศน์ดาวเทียมจำกัด 2539 อาคารอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวชั้น 6 ซอยลาดพร้าว 81-83 ถนนลาดพร้าวแขวงเขตวังทองหลางกทมครับ 10310 นะครับนี่รหัสไปรษณีย์นะครับก็เขียนชื่อที่อยู่ของท่านให้ชัดเจนด้วย
และ
แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยเผื่อถ้ามีปัญหาท่านถามมาเราค้างคาใจแล้วก็จะโทรกลับไปถามท่านว่า ไอ้ที่ท่านถามเนี่ยสงสัยอยากจะรู้ใช่ไหมเราก็จะได้คุยกันจะได้แนะนำกันนะบริการขนาดนี้นะแล้วยังไม่เอาก็ไม่รู้จะว่าไงนะ
ทีนี้มันยังเถียงกันไม่จบอ่ะ
เอา อะไรกันอะไรกัน
เดี๋ยวก่อนคืออย่าง
ไอ้เรื่องใต้ดินกับบนดินเนี่ยมันยังไม่ได้หรอก
<laughs> เอามันอยู่แถวไหนก็ช่างมันเนี่ยแต่ปรากฏว่าตามธรรมชาติเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วเขาก็กินกันทั่วโลก คราวนี้เขาก็เอาเห็ดสายพันธุ์เดียวกันเนี่ย เอามาอัด
เอาไปเลี้ยงอัดทำอะไร
เพราะมันไอเห็ดชนิดนี้มันขึ้นที่อื่นได้ไม่ได้กินในตัวซากหนอนแมมมอสนะเขาก็เห็ดชนิดมาแล้วก็แต่งกลิ่นเพราะว่าถ้าเห็ดนี้มันกินในตัวหนอนเนี่ย
แล้วมันเอาเห็ดไปใส่ในรูป่ะ
ไม่ต้องเอาเห็ดมาปรับให้รูปร่างเหมือนกันแล้วก็ใส่กลิ่นในตัวเนี้ยกลิ่นของทางเช่าเนี่ยลงไป
ไม่ต้อง
นะครับเอามาดมดูก็กลิ่นเดียวกันเด้แต่มันก็คือเห็ดที่ไม่ได้ขึ้น
เดียวกัน
ในตัวหนอน
โอ้ยช่างละหลายแสนนะฮะโอ้เป็น
นี่แหละ
อะไร 200,000 กว่าแล้วเดี๋ยวนี้
ล้านแล้ว
ก็แค่แต่งกลิ่นเข้าไปก็ขายได้แล้ว
โอ้โหคนจีนมันเก่ง
ทีนี
แล้วเห็ดชนิดนี้มันสร้างในห้องทดลองได้
้มันเป็นอย่างนี้ที่ผมสงสัยเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันขึ้นมาจากโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันทำไมจึงเป็นพวก บำรุงเกี่ยวกับเรื่อง ร่างกายทั้งสิ้น
นี่คือเห็ดทุกชนิดมันก็บำรุงอยู่แล้ว
ก็นั่นแหละสิไอ้นี่มันก็
เห็ดทุกชนิดยังเห็ด
อะไรที่มันมีหัวใต้ดินเลยครับบำรุงทั้งนั้น
นั่นน่ะสิ
ยังเห็ดโคนเงี้ย นะครับมันก็มาจากใต้ดินเหมือนกัน
มันก็โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน
จากจริงๆ
กระชายดำหรือจะไปพวกนี้มันอยู่ในดินทั้งนั้นแหละมันมีหัวอยู่ในดิน
ใช้เท้า
นั่นแหละเหมือนกันหมดแหละอยู่ในดิน
ใช่ไหมใช้เท้าก็ใช่ไหม
นะ ใช่ล้างยา
แต่ใช้เท้าเนี่ยมันไปเป็นพวกประเภทล้างยาซะส่วนใหญ่
มันมีฤทธิ์มันมีฤทธิ์ทางล้าง
อ๋อแล้วแต่โอกาสในการใช้บางทีเป็นตัวบำรุงก็ได้ ถ้าเรามาทำต้มกับข้าวต้มมันไม่ค่อยไปล้างยา เป็นกลับเป็นตัวบำรุง
ต้องให้เป็นต้องให้เป็น ถ้าทำกินเป็นก็เป็นบวกไม่เป็นก็เป็นลบ
มันแก้ว
ก็อร่อยมันแก้วก็อร่อย
มันแก้วนี่มันใช้ทำอะไรแบบวะ
มันแก้วไม่ได้อยู่ใต้ดินนะ
ฮะ
หัวมันอยู่บนดิน
อ๋อ
ไม่เคยปลูกไม่รู้หรอก
มันขึ้นเป็นเถานะ
มันแก้ว
เหมือนแตงโมอ่ะเหมือนแตงโมอ่ะ
เป็นเถา
มันแก้วก็เขาเรียกว่ากินบำรุงกำลัง เพิ่มพลังงานเฉยๆคาร์โบไฮเดรตนะ แต่เม็ดมันแก้วที่แก่แล้วห้ามเอามากินเล่นเพราะอาจถึงตายได้
เม็ดมันแก้วเนี่ย
มันมีพิษครับ มีพิษถึงตาย
เคยกินไหม
ไม่เคย
เดี๋ยวจะมาให้
ไม่เอา
เพราะฉะนั้นบางทีมันเป็นยาพิษที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสด้วย
<laughs> นึกว่าจะเอา อ๋อน่ากลัวนะ
ฉะนั้นการจะฆ่าใคร
ใช่ครับ
อ๋อนี่เวลาไอ้หนังกำลังภายในมันใช้พวกนี้นะไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส
ก็ตามแต่นะ
เม็ดมันแก้ว
พิษร้ายแรงนะ
ครับ
โอ้โห
แก้ไม่ได้
ฮะ ทำไมจะแก้ไม่ได้
ตาย
ตอนนี้ก็ คอยเนี่ยมันใช้ได้สารพัดเลยนะเนี่ย ต้นคอยนี่นะผมมีอยู่ต้นหนึ่งตอนนั้น
ก็ มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแล้วก็พวกรากมันเนี่ยเอามาต้มบำรุงหัวใจได้
อ่าฮะ
ครับ
เขาบอกว่าใช้กิ่งสดทั้ง5 ถึง 6 นิ้วฟุตเนี่ยนะ เอามาหั่นต้มใส่เกลือเคี่ยวให้ได้งวดดีแล้วเหลือแต่น้ำครึ่ง เหลือเอามาอมเช้าเย็นก็บอกแก้บิดแก้ท้องเสียแก้ไข้ ใช้เปลือกต้มกับน้ำรับประทานแก้ริดสีดวงจมูกใช้เปลือกต้น มวนสูบได้อีกฆ่าเชื้อโรคในช่องปากและทางเดินอาหารเป็นยาอายุวัฒนะไอตัวนี้ใช่ไหมไอตัวนี้ใช่ไหม
เนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ยสำคัญอีกอันหนึ่ง
อะไร
ตัวที่รักษาในช่องปากเนี่ย
เป็นไง
มันจะก้าวไปถึงมะเร็งหรือเปล่าอาจารย์
มะเร็งในช่องปากเหรอ
ไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นอันนี้ก็แค่ฆ่าเชื้อในปากก็ดีกว่าไปอมน้ำยาบ้วนปากของฝรั่ง
ไม่ถึงขั้นนะ
แสบปากด้วยเอาอันนี้อมสบายกว่าเยอะ
เขาบอกให้ใช้เมล็ดรับประทานและต้มน้ำอมบ้วนปาก บรรเทาอาการปวดของ มดลูกระหว่างมีประจำเดือน
ครับ
นำใบมาคั่วให้แห้งชงรับประทานแทนชาก็ได้อะ
ได้
ได้ไหม
ได้ครับ
โอ้โหทั้งต้นมีประโยชน์มากนะ
ครับ
แล้วทำไมอาจารย์ไม่ปลูกอ่ะ ผมจะได้ไปขอพันธุ์
ก็กำลังจะหาพันธุ์มาใหม่เสียดายต้นเก่าอ่ะ
เหรอ
แต่งไว้สวยเลยนะคือ
มันโอ้แต่งตัวเป็นพุ่มสวยนะ
ใช่ครับ
เห็นไหมโอ้แล้วเราหาพันธุ์ที่ไหน
รากกับเปลือกเป็นยาบำรุงหัวใจ แม่มันใช้ได้ทั้งต้นเลยนะเนี่ยอาจารย์
คนมีติดบ้านไว้
นะ
คนมีติดบ้านเพราะที่ข้างนอกไม่ค่อยเหลือแล้ว
นั่นไม่มีไม่เคยเห็นแล้วเดี๋ยวนี้
ผมมีอยู่ต้นหนึ่งพุ่มใหญ่แล้วเมื่อไหร่ไปตัดมาที่บ้านเก่าอ่ะ
คือเขาไปทำเป็นไม้ดัดไงพอไม้ดัดก็คุมให้มันแคะใช่ไหมต้นบอนไซอ่ะ
ใช่ใช่ ของผมใหญ่เลยตัวนี้
เดี๋ยวนี้มันเล็กหมดแล้วนะ
ก็คุมแล้วแคะเลย
เดี๋ยวนี้มันเล็กหมดแล้วคอยเห็นนะ
เขา
แล้วมาเป็นไม้ดัดหมดแล้ว
ไปทำบอนไซแม่มันโตไง
แล้ว
เอามา
โต
มันก็
ทำเป็นไม้ดัดหมด
มันก็ไม่สวยก็ใช่ไงโตไม่สวยไง
แล้วต้นเล็กนี่มันจะมีลูกก็เปล่าไม่มีนะ
มีครับแต่มันใช้ประโยชน์ทางยาไม่ได้แล้วแค่แกนขนาด
แค่หมดแล้วใช่ไหม
คือโอ้โหเอามาทำยานะ
โตมันยังไม่โตจะเอาใหญ่ไหนสาวหรอ
ไม่มันแพงเพราะพอทำให้แคะแล้วมันแพงมากจนเราเอามาทำยาไม่ลง
แพง ต้นละ 6-7 พันนะต้นเล็กๆอ่ะ ผมซื้อมา2 ต้นปลูกนะแต่ที่มันไม่ได้ตัดมันโอ้โหมันต้นใหญ่เลย บานเต็มหมดเลยเห็นไหม
ไม่มีลูก
แต่
ไม่มี
อีกไม่นานนะครับก็คงจะมีแพร่หลายกันทั้งประเทศเพราะว่า มัน
พอเราพูดนี่พรุ่งนี้ปลูกกัน
ก็
ตลาดหาไม่ได้แล้วขายดีเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่ถ้าอย่างอาจารย์บอกว่าตามร้านขายยามีก็เยอะแยะ
มี
เจ้าคมเป๋อมีแน่นอน
ไม่แน่
ไว้ใจไม่ได้ครับแต่ก่อนเราพูดเรื่องข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้พักเดียวร้านขายยาขาดตลาดคนต้องเข้าคิวซื้อ นะครับเลยหยุดพูด
เนี่ยก็ดีนะเป็นการฟื้นฟู
ไอ้ข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้เนี่ยมันเป็นของธรรมชาติอยู่แล้วมีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะอาจารย์นะ
คือเหนือต้องไปปลูกทางเหนือนะใต้ต้องปลูกทางใต้นะ
แต่คนไม่รู้ถึงสรรพคุณมัน
คนไม่รู้
ก็ไอ้พวกยาไอ้จาโบฮวนไอ้ยาลูกผู้หญิงอ่ะต้องใช้
รู้แต่ว่าเป็นยาแก้โรค หนองใน
แล้วก็มะเร็ง
ใช่ มันไม่ใช่แค่นั้นมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับไอ้ตัวนี้บางทีมัน
เกือบจะทุกศูนย์นะ
เรามาใช้ในกรณีฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็แก้น้ำเหลืองเสียที่เอาไปต้ม
ต้มกิน
กระถั่วแดงไงที่เราเคยพูดกัน
ใช่ใช่ใช่
นานแล้วนะครับ
นั่นแหละนะ
นั่นแหละหลังจากนั้นคนน้ำเหลืองเสียกันเยอะเนี่ยก็ไปซื้อกันใหญ่เลยจนตอนหลังอ่ะไอ้เนื้อสมุนไพรไม่เห็นได้เห็นผงๆก็เอา
อย่างนั้นเลยเหรอ
เขาก็มาใช่ไอ้ผงๆที่มันตกร่วงอ่ะ
ตกร่วงเลยโอ้โห
เขาก็มาชั่งขาย
ขายดีระดับนั้นเลยนะ
ระดับนั้น
น้ำเหลืองเสียเนี่ยม้ามทำงานหนักถ้าอันนี้ไปช่วยได้ม้ามก็เบาลงใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนหลังเราก็เลยต้องหาต้นคนทีมาชดเชยเรื่องน้ำเหลืองเสียเพราะว่า
มัน ไอ้โทนที่ไม่ใช่พยาธิเหรอ
พยาธิด้วยน้ำเหลืองเสียเรื่องน้ำเหลืองเนี่ยคนทีเก่งที่สุดในบรรดาสมุนไพรทั้งหมด
เออ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะพยาธินะ
ไม่ใช่
กินวันละ7 ใบเนี่ยนะ
ก็น้ำเหลืองเสียนี่บางทีก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
เอาวันละกี่ใบ
ก็3 ใบ 5 ใบก็กินไปเรื่อยๆมันเป็นอาหาร
กินเรื่อยๆมันจะหมดอ่ะสิต้นแค่นี้กิน
เอามีน้อยก็ใช้น้อยไปก่อน
อ้าววันละใบเหรอ
ไม่เวลาผัดกะเพราก็เด็ดมาผสมไปกับกะเพราอร่อยมาก
อร่อยมากที่กูจะหมดต้นซะก่อนเนี่ย
ทีนี้มันทิ้งระยะเวลาเสียอาจารย์
ๆคืออย่างนี้อาจารย์ไปหวงมันไง
เหรอ
คือถ้าเรายิ่งตัดมันยิ่งแตก
จริงป่ะ
จริง
เราชำได้ไหมเอามาชำ
ได้เอาใบไปกินเอากิ่งไปชำ
ได้ไหม
อย่างนี้
เอางี้นะ
แล้วเดี๋ยวมันยิ่งแตกใหญ่เลย
เอางี้นะ
แต่ถ้าคนเราปลูกจนมันออกดอกกันแล้วเม็ดกันแล้วก็
ออกแล้วแล้วจะไม่ทำอะไรมัน
ไม่ทำอะไรมันก็แค่อยู่งั้นเลยหยุดเลย
ก็หยุดเลย เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการเลยเอาไหม
ครับ ครับ
ทั้ง3 ต้นโอ้โหออกดอกโอ้โหงามมาก
อ๋อต้องขยันตัดครับ
เอาเลย
ตัดพัก
มันชูมาอย่างนี้เลยนะโอ้โห
ใช่ขยัน
เอาละเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดการแล้วเอามาผัดไปกะเพราเนี่ยผัด
ผัดกับผสมกับกะเพราไปผัดอร่อยมากๆใช่ครับ
อร่อยกว่านะ
ผัดเป็นหรือเปล่ากะเพราอะ พูดนะ
ผมทำไมต้องผัดในเมื่อผมเป็นคนผัดให้
ไม่ อ่า
โธ
ไม่งั้นก็ใบสดมากินกับหมูปิ้ง
่ ก็ได้
ไก่ย่างอย่างเงี้ย
เอาก็ได้
เลย
โธ่
ผมนี่นะผมกลัวมากเลยนะไอ้ทีมงานเนี่ยจะไปถ่ายกับผมใช่ไหมพอไปหน้าบ้านเห็นเพราะเคยไปสมุนไพรด้วยกันเนี่ย
ใบไอ้กะเพราเนี่ยนะ
ครับ
มันจะเด็ดกินแล้วดิเพราะมันกินเกลี้ยงโกนแล้วอ่ะ
อ๋อกินเปล่าๆเผ็ด
ไอ้มันอร่อยมันอร่อยมาก
เลย
มันเด็ดกินหมดแหละ
นี่กะเพราอะรู้ป่ะถ้าจะผัดให้อร่อย
เออ
ผัด
ทำไงรู้ป่ะ
ไหนบอกจะเอามาวันละสูตรเนี่ย
ก็คุณไม่เอาข้าวมา
ข้าวมันหมดตอนนี้นี่นะทำทำไม23 ไร่ใช่ไหมกะว่าจะ3 ตันนะมันเหลือตันเดียว ไอ้หนูนามันฟาดเรียบไอ้นกกระจาบมันฟาดเรียบเลย ตอนนี้ต้องจ้างคนมาเดินเฝ้าตอนเวลาออกรวงนะ เฝ้านะ เราไม่ฆ่ามันเนี่ย
เดี๋ยวผมมีซีดีเป็นเพลงที่เล่นโดยดนตรีกู่เจิ้ง ไปเปิดนะเสียค่าไฟนิดหน่อยเดียวคนจ้าง พวกนี้ไม่มา
แล้ว เอามาเลยอาจารย์มาเลยแม่ โอ้โหไม่ไหวแล้วมันมา
แล้วข้าวก็งามด้วย พวกแมลงพวกหนูเหนอไม่มา
แล้วห นูไม่มานกไม่มา
ไม่มา
แมลงไม่มา
ไม่มา
งั้นอาจารย์นี่มาเลยทำไมบอกต้องนาแม่บอก
โธ่ คุณก็
ทำไม
ให้เขาเขียนภาพคุณ
เขียนภาพผมแล้วไง แล้วเอาไปไหน
แล้วก็ไปทำตัวยืนอยู่บนกลางท้องนาไง
พี่ให้ไปหูไร่กาเลยพี่บ้าเปล่า
อ่า กา
หนูมันจะกลัวผมเหรอ
กาไม่มาแต่หนูมา
หนูมันมาดิ
<laughs> โดยเฉพาะอีหนู
พูดอย่างนี้ได้ยังไงพูดอย่างนี้ได้ยังไงแต่อีหนูต้องมาด้วยนะยิ้มเลย
ไม่หมายถึงหนูตัวเมีย
หนูตัวเมียไม่แล้วมันออกลูกออกหลานเยอะเร็ว
เอานี่ประกาศที่ว่าวันที่เท่าไหร่เราจะไปไหนกันเนี่ย
อยุธยาจะไปยุ่งกับทำไม
วันที่เท่าไหร่นะ
เข้าพรรษา23นี่แหละ
23ใช่ไหม
เด็กขิงแก่
ครับ
จะออกไปสัญจรข้างนอกบ้างเห็นแกนั่งแล้วแกนั่งเหงาเหงาซึมซึมไม่พาแกไปดูสัก
อืม
เฮ้ยผมอย่างนี้ผมสบายอยู่แล้ว
อันแน่แน่คุย
ขิงแก่จะกลายเป็นขิงแห้งเลยใช่ไหม
เฮ้ยไม่ขิงสดขิงสด
อ๋อ ครับ
คือมันก็จะแห้งเอาอะ
อ่าเดี๋ยว
เอาให้แกไปดูบรรยากาศอะไรบ้างไงมั้ง
ไม่ต้องนะแหมบ้านผมก็บรรยากาศดีอยู่แล้ว
นั่นนะไป
เดี๋ยวพักสักครู่ครับ
กาวิทู